ยั่วมากอีทองฟาดเวอร์ สาธุ ฉันขอให้ชุดนี้เนี่ยทำให้แกเฮงปังหอม จนมีหนุ่มๆไฮโซมาตกหลุมรักแกสักที
โป๊ไปปะวะพี่
นี่หูฝาดไปปะวะ คำว่าโป๊ไปเนี่ย ไปอยู่ในพจนานุกรมของแกตั้งเมื่อไหร่ฮะ
ก็ถ้าฉันยังทำงานที่บาร์อยู่ฉันก็สู้ตาย แต่ฉันเป็นนางเอกแล้วนะพี่ ไปงานเลี้ยงวันเกิดเจ้าของช่อง มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้น เขาได้หาว่าฉันมาจับแขกอะสิ
เออว่ะ งานคนรวยแบบเนี้ย มันก็ต้องใส่ชุดที่เรียบหรูดูแพง งั้นแกต้องซื้อใหม่ แกต้องซื้อชุดแบรนด์เนมหรูๆหน่อย
แล้ว มันจะไปหาทันเหรอพี่
เลยเวลาเสิร์ฟ appetizer มา10 นาทีแล้วนะครับ แต่แขกยังขาดอยู่หนึ่งท่าน ให้เสิร์ฟเลยไหมครับ
เสิร์ฟเลยก็ได้ครับ
ทองประกายค่ะ ขอโทษที่มาสายนะคะ คุณไพฑูรย์คะ Happy Birthday นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆค่ะ เชิญทุกคนทานอาหารต่อได้เลยค่ะ
มาถึงก็แย่งซีนไปเลยเนาะ แต่ซีนเธออะ slow มากรู้ตัวไว้ด้วย
คนสวยอ่ะมักจะซุ่มซ่ามมาทั้งนั้นแหละ ไม่เคยดูละครเลยไง
ดาว น้องคนตะกี้ใครอ่ะ
นางเอกใหม่ของช่องนะคะ ชื่อทองประกาย ท่านคงไม่ค่อยได้ตามข่าวบันเทิง ตอนนี้เขาดังมากเลยนะคะ
เหรอ น่ารักดีนะ
ท่านคะ เดี๋ยวเราออกไปจิบไวน์ข้างนอกกันไหมคะ ทองเขาเป็นเด็กน่าสงสารค่ะ เพิ่งเล่นละครเรื่องแรกก็มีข่าวเสียหายหลายเรื่องแล้ว คิดว่าอนาคตในวงการคงจะไปได้ไม่ไกล อย่างดีที่สุด ก็น่าจะเป็น นางแบบว่าผิวถ่ายนิตยสารออนไลน์ค่ะ ดาวเองก็กำลังหาทางช่วยน้องเขาอยู่เหมือนกัน
ถ้าดาวคิดว่า อาพอจะช่วยให้ชีวิตน้องเขาดีขึ้นได้เนี่ย ดาวจะอนุญาตให้อาได้ลองคุยกับน้องเขาสักครั้งได้ไหม
ด้วยความยินดีค่ะท่าน
ใครจะให้ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใคร จะเห็นว่าฝุ่น เป็นของที่สำคัญ เขาคนนั้นคือเธอหรือเปล่า